สบายดีพี่น้องมาพี่น้องมามื้อนี้จะมาคั่วหนูสู่กินพี่น้อง ตัวอ้นตัวตุ้นแม่ล่ะเพิ่นว่าพี่น้องว่าแม่นหนู มามาพี่น้องมานี่ใบกะเพราอันนี้เครื่องเทศข่อยกับกระเทียมหัวหอมแดงตะไคร้พริกแห้งพี่น้อง ใบมะกรูดโขลกใส่กันมาเอาพี่น้องนี่คั่วให้มันนั่นก่อนบัดนี้ก่อนจะเอาเครื่องเทศก็ใส่เอาพี่น้องวันนี้ข่อยใส่เครื่องเทศเข้าไปกันรอให้มันแห้งจังหน่อยยังจะใส่ผักบัดทีนี้
นะจะใส่ยังก็เข้าไป
ใส่คอยตำเครื่องเทศก็ได้ซุ่มพริกแห้งหัวจิงไข่กระเทียมหอมแดง
แม่นใช่บ่
แม่นเอาหน่อยให้มันเข้ากัน
เครื่องเทศมันก็ต้องมีเฉพาะมีจัวน้อยตัวเนาะ
ข้างๆนะพี่น้องให้กำลังใจไว้แล้วนะวะ <laughs> ปรุงก่อนมานี่เริ่มแห้งใส่น้ำจักหน่อยยวดเออ
ไปเบิ่งล่ะมีหลวงพ่อหลวงพ่อกับเจ้าน้อยโอ้สุกแล้วหลวงพ่อกับเจ้าน้อย
น้ำปลา <laughs> น้ำปลาก่อน
ก็หยอกกันเด้อพี่น้องถ่ายอยู่บ่เนี่ย
ว่าแล้วเนาะมันจะเข้ม
อ่ะอุ้ยพ่อแล้วน้องขังยังโหยอีกจังซี่
ใส่แล้วลุง บอกความหมายที่ผมตั้งกองเขาจังจะได้เห็นน้ำกันในกอง
เอาคันจักสั้นแล้วเอาเด้อคอยบ่เฮ็ดเด้อเนี่ยเนี่ยมันสิบ่ตี
ไอ้กัน เออ กันนี้มันกันลูกถือมันจะเห็นคนเดียว
มันสิแซ่บพอพี่น้องนะแซ่บ
เนี่ยนะ
เนี่ยก็แซ่บคือเก่า
พ่อบลุง
ใส่เลย
ได้ได้แซ่บหลายพี่น้อง
เออใส่อีก
พ่อ
นิดนึงเออแต่มาเขาเขายังใส่เลย
แล้ว เออมาเมาไปอีกมาเขาแต่มึงสุด
ว่าไปนี่แหละเออคือจังตลกเพชรพินทองเพิ่นว่าตะกี้แล้วว่ากันนะเพิ่น
เออ ครับ
ว่าหยอกกัน
อืม
ใส่หลายแซ่บหลายแซ่บหน่อยแซ่บหน่อยเพิ่นว่า
แอนวันนี้เขาก็รอให้มันเอียงก่อนใส่ปลาเด็กแค่น้อยนึงเนี่ยเป็นลงตรงนี้ปลาเด็กแก๊กนึงเนี่ย
ฮะ
ตรงนี้ปลาแดกนิดนึงเนี่ย
ใส่เลย
อืมมันสูตรมันต้องมีปลาแดกนิดเดียว
เออแม่นบ่ล่ะมัน
เออพอถือกินนะเสือ
มันจะบ่เป็นอ้อเป็นอ้อมบ่
อืมอ๋อ
ต๊อบเออพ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 อโอเค
พอ เออพ่อว่ามันถือกินนะพี่น้อง
โอ้ยถือกลับไปยังบัดนี่
แอน
ปลาหาสิพันมีอยู่หาตอน
จังหวะ
ตอนละสิพันเอาเอาผาหมอมาขึ้นก่อนจังหน่อยหนึง
แล้วพี่น้องพี่บ
เนาะเอาไปอบไปก่อนนั่นละเออนั่นละพาเดียวนั่นละ
ได้ละ อืม
มันยากจังเลยบ่สองหน่วย
เอาอืมพี่น้องแล้วรอบางจังหน่อย
ปลาเสีย อืม กินปลาแดก
อืมงาน
เตดังทวนทวนหาเงินด้วยความจำเป็น
อ่าพี่น้องวันนี้กัน
เสียงบ่ท้อ
ของแท้ได้พี่น้องบัดนี้นี่
จะถ่ายคลิปถึงลองเพลงเชื่อ ยังล่ะนะ
ใบกะเพราเด้อลุง
คนละผ้านะบ่
เออบัวกะเพราเด้อคนละแนวเด้ออันนี้กะเพราครับ
โอ้คนละแนวกันตี โอ้
แหมน้องขัวเด้
เอาสรุปว่าขวกะเพรามันบ่นี่เขาเอิ้น
ขัวกะเพราครับ
เออ
เครื่องเทศเขาก็มีพริกแห้งกระเทียมหอมแดง
ครับ มันไม่ใช่
ตะไคร้ใบมะกรูด
ไม่ใช่หลวงพ่อกับเน้นน้อยยังว่าเครื่องเทศนะ
<laughs> ลงว่าโอ้โหว่าเนียนด้วย
เออ
เอ้ย
มันจะสิเทศได้เขาสั่นบ่ได้เด้แถมคู่บานำ
ครับ เป็นไงพี่น้องอยู่กับลุงเราคนตลก
แม่น
ใบไม่ได้ได้เพอเนาะลุง
สิไปโชกไปเสามันเห็นยัง
อืมให้มันแห้งๆไปเนี่ยอันหัวใหญ่ๆได้โตนี่เนาะ
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นรถเลย
อืม
กินมันอบอวนอยู่หันจะได้ปงจะได้มันแห้ง
แต่ว่ามันที่แห้งบ่เร็วลงเนี่ย
แมนโอ้ยฮอดสิใหม่พูดล้าถามบ่ปงน่ะ
อืม เดี๋ยวจังหน่อยเนาะ
แมน
เอาพี่น้องรอห้านาที กินเลย มามามา มานี่มานี่ สวัสดีครับ มา มากินข้าวบอลมาไหม มาเด้อพี่น้องมาเด้อ แซ่บขนาด ตัวอ้นดูมันหนู อืมแซ่บ พี่น้องไม่เห็นป่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเด้อพี่น้อง อืม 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 ครั้งแรกที่ข้อยเคยกินตัวอ้น บางคนเอาหัวบอก อืมพวกเราครับอย่าไปบิดมันได้หรอกอะ ใจตายของแม่หมอนนั่นน่ะ เอาลูก เออเดี๋ยวพอจะเบิ้งให้ดอก เก็บคลิปก่อน ครับ ตอนที่แล้วฮ้อนแล้วพี่น้อง กินน้ำพอว่าหอม กูไม่กิน แซ่บ ใบกะเพราน้องแซ่บ ใส่เครื่องเทศเข้าไป ตักอีก อืม อื ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อยกขึ้นยกลง เผ็ดเผ็ดกินบ่ได้เจ้าน่ะเผ็ด เผ็ด อืมเผ็ด เผ็ดเผ็ด กินตัวนี้กินตัวนี้ กินอันนี้ มันเผ็ด เอามามามา เอาพี่น้องอยากจำเด้อ อยากจำเผ็ดเผ็ดน้ำ กองพอเห็นแล้วกินมาลูกล่ะ ระวังมือล่มเลย สุดยอดเลยหอมเจ้าบ่กินเหรอ อืม เอา เอา อืมอืมเบิ้ง อืม อืม ทำ มันเผ็ดพอไม่อยากให้กิน
แต่เพิ่นอยาก
อืม เออมันอยากกินน้ำ
แล้วกินเฮี้ยงมีเพชรน่ะ
อืมเผ็ด
เอียงใส่ถ้วยย่อยค่ะ
กินซอส อืม อืม มาซิมงแม่หอมแซ่บแซ่บ โอ้ยผมไม่กล้ากิน
เขาบ่อยาก
อืม
เขากินข้าวเลยเด้
อืม
เขากับแม่หมู
มันเผ็ดได้ลูก
ฮะ
อืม เพิ่นอยากจำน้ำบ่
อืม
อืม เอาจำเอง อืมเอา
โทรศัพท์เพาะโทรศัพท์เจ้าบอล
อ่าจำมันไงเลย
บ่เฮ็ดโทรศัพท์เจ้าบอล อืมอย่ามาโทรศัพท์แม่มุน
มันยังเดินอยู่บ่ลูกล่ะ
ฮะ
กล้องพอเดินอยู่บ่
เฮ็ดได้
เอาละ อืมแซ่บ แซ่บพี่น้องแซ่บ
อืม
มันได้เจ้าหน้าที่เหรอลูกล่ะ
ทางกลางบ่ ห้านาที
โอเค นะลูก อืม ยกขึ้นยกลงนี่นะพี่น้อง
อือฮึ
<laughs> ยกเข่าน้องมาน่าก็กินหลายเติบเลย อืมมาเอาพอที่ข้างกันพี่น้องเบิ้ง อืมนี่
เห็นแล้ว
เอา อืมเพิ่นก็หิว เอากินน้ำด้วย โอ้เฮียเด้อพี่น้องมันฮ้อนเนาะหอมเนาะสวัสดีเฮ็ดแล้วเราฮ้อนพี่น้องเลย พอสวัสดีแล้วเฮียย่อยเฮียยัง อืม
หกนาทีละ
อืม อืม
ฮอดสิบบ่จังหมด
อืม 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 โอเคพี่น้อง เราจะมีอะไรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายลูกบ๊ายบายพ่อ บ๊ายบาย
กดสีแดงบ่
เบยนะ โอเคครับ